สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับรายการพานทองเกมนะครับผมกับโรงเรียนจิตราวิทยานะครับผมอยู่กับวัน Sport Day นะครับแห่งโรงเรียนจิตรานะครับผมก็ตอนนี้เราก็ทำการจัดกีฬาสีเป็นวันแรกนะครับผมของอาทิตย์นี้นะครับผมแล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะมีกีฬาสีใหญ่นะครับผมที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับด้านหลังนี้ที่เราเห็นเป็นกีฬาแชร์บอลนะครับผมที่กำลังจัดอยู่นะครับ ก็ ด้านหลังก็จะเป็นกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็มีกีฬาฟุตซอลที่กำลังจะจัดนะครับผมก็ เป็นกีฬาวอลเลย์บอลชายกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับผมที่จะจัด 1-2 อาทิตย์นี้นะครับผมก็รอติดตามชมได้นะครับผมวันนี้พวกผมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
พบกับพิธีกรรับเชิญนะครับของเราไปแล้วก็น้องบอลธนกิจนะครับ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับปีนี้ก็เป็นปีสุดท้ายที่ น้องบอล ก็จะอยู่โรงเรียนนี้นะครับ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ การเรียนก็ ปีหน้าน้องบอลก็จะไปเรียนต่อที่โรงเรียนอื่นนะครับในระดับต่อไปวันนี้ก็ได้ ขอน้องบอลมาเป็นพิธีกรให้ในตอนเปิดรายการให้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนเรานะครับพานทองเกม ก็เริ่มขึ้นที่ กีฬาแชร์บอลครับซึ่งทาง ผู้ จัดนะครับ ก็ไม่มีเวลาที่จะไปถ่ายในกีฬาประเภทอื่นเนื่องจากว่าก็ติดการตัดสิน ในกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเดียวกันครับก็พยายามจะหาภาพสวยๆมาให้นะครับกิจกรรมดีๆมาให้พวกเราได้ชมกันคลิปนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับในระดับมัธยม ประเภทหญิงเนาะแชร์บอลนี่เขาจะเล่นเฉพาะผู้หญิงครับผู้ชายเขาจะไม่มาเล่นกัน นะครับเป็นการชิงที่1ระหว่างสีม่วงกับสีแดงนะครับ ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง ออกมายังไงนั้นก็ลองติดตามกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์หลักของ การ จัดการแข่งขันกีฬาก็คือส่งเสริมศักยภาพส่วนบุคคลที่มีความสามารถในด้านกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดก็ตามเราก็พยายามจะส่งเสริมให้เด็กๆของเรานะมีส่วนร่วมให้มากที่สุดนะครับ